วันนี้ผมมาเที่ยวเขาใหญ่ ผมกำลังขี่มอไซค์ออกจากที่ทำการเพื่อกลับบ้านนะครับ จู่ๆผมก็เจอกับน้องกวางป่าอีกแล้วครับ เจอด้วยความบังเอิญอีกแล้ว ผมรีบจอดมอไซค์ ผมจอดมอไซค์ห่างน้องประมาณสัก 10 เมตรได้มั้ง สักพักน้องก็เดินเข้ามาใกล้ๆผม เล็มหญ้าไปเรื่อยๆ น่าจะอร่อยมากนะครับ หญ้าก็เขียวน่ากินสำหรับกวาง ส่วนผมก็ยืนนิ่งๆ เงียบๆ เก็บภาพสวยๆมาให้ชมครับ ผมไม่ขยับตัวไปทางไหนเลย กลัวน้องกวางจะตื่นผม เป็นกวางป่าเพศเมียนะครับ น้องค่อนข้างเชื่องมากเลยนะครับ กวางตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับ ที่ผมส่ายกล้องออกไปคือผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ผมเลยหันไปมอง กล้องก็เลยหลุดเฟรมน้องกวางไปนะครับ จากนั้นผมก็ถ่ายภาพน้องกวางต่อครับ น้องกวางค่อยๆเดินเล็มหญ้าเข้ามาใกล้ๆผม ผมก็เงียบๆ เดี๋ยวน้องจะตื่นผมครับ แต่ดูแล้วเขาน่าจะเชื่องและคุ้นเคยกับผู้คนมากนะครับ ห่างจาก เอา มองหน้าผมแล้ว ห่างจากถนนประมาณสัก 5-6 เมตรเองนะครับ ตอนเนี้ย รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาด้านหลังผมนะครับ น่ารักมากครับ มองหน้าผมอีกแล้ว ไม่ทำอะไรแกหรอก กินตามสบายเลย ผมแอบถ่ายน้องกวางประมาณสัก 5 นาทีได้นะครับ ยืนอยู่นิ่งๆที่เดียว แทบจะไม่ก้าวเท้าออกไปด้านไหนเลย และแล้วก็ต้องถึงเวลาจากกันครับ น้องกวาง ฉันกลับก่อนนะ โชคดีนะ กินอาหารให้อร่อย ดูแลตัวเองให้ดีให้ปลอดภัยนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย